ท่อปกติมันก็จะตรงมาใช่ไหมฮะตรงมาแล้วก็ โอ้กว่าจะ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ Up to Me กันที่นะครับ ในส่วนของที่เป็นโซนดาบก็เพิ่งจะตื่นนอนนะครับ นอนรอของดีนะครับ เอามาอีกแล้วซื้อมาอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราไม่มีแล้วพอซื้อได้นะครับ พอมีกำลังซื้อได้ไม่เดือดร้อนเราก็นี้ได้มาเป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับ มาในท่อน้ำ PVC แต่ว่าวันนี้ที่สังเกตเห็นนะครับ ลองสังเกตเห็นท่อปกติมันก็จะตรงมาใช่ไหมฮะตรงมาแล้วก็อันนี้มันมีรอยนะครับทำให้งอจงใจให้งอนะครับดังนั้นแน่นอนว่าตอนเปิดก็ต้องน่าจะต้องเปิดตรงนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันว่านะครับ เป็นอะไร ทำยังกระส่งมาเยอะ นี่จะแกะง่ายนิดนึงนะครับ ต้นทางนะครับมาจากกำแพงเพชรจังหวัดนี้มีของดีเยอะนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะฮะถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวก็ คงแวะไปดูของดีเยอะนะครับ เอายังไงวะเนี่ย โอ้กว่าจะได้ เรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าวันนี้กว่าจะแกะได้นะครับ อันนี้ ต้องจับระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวฝักเนี่ย ชำรุดไปแล้วนะครับ ฝักเนี่ยชำรุดก็จะเป็นรอยแตกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า ตอนแรกถามว่าตรงฝักเนี่ยนะครับ หรือว่าตรงด้ามก็แล้วแต่เนี่ยทำไมถึงพันสายสิญจน์มาด้วย ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องของอาถรรพ์อาคมอะไรนะครับ เป็นเรื่องของมันชำรุดมันแตกนะครับ ไม่ได้ซ่อม นะครับ ก็รอคนใจดีมาพิจารณาซ่อมนะครับ ทีนี้ผมก็คิดว่าเมื่อได้มาแล้วก็คิดว่าอาจจะต้องเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซ่อมนะครับ ถ้าให้โชคให้ลาภเป็นรางวัลอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้เลิกบูรณะนะครับ ในการซ่อมก็จะมีชิ้นส่วนนะครับที่เป็น เงินนะครับ ติดมาด้วยก็คือชิ้นนี้นะครับ น่าจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวซูมก่อน ชิ้นนี้นะครับที่เป็นเงินนะ มีเงินติดมาอยู่ นะครับ ก็คือเดิมเนี่ยชิ้นเงินนะครับชิ้นเงินชิ้นเนี้ยนะครับมันจะยาวมาถึง ประมาณนี้ นะครับร่องรอยเดิมนะครับร่องรอยของเงินเดิม อันนี้คือดาบของสกุล ช่างทางลาวนะครับเดิมก็คือเงินหุ้มจากตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ยังมีร่องรอยอยู่องค์ประกอบภายนอกก็ชำรุดไปตามกาลเวลา นั้นกาลเวลาของดาบเล่มนี้น่าจะต้องมีขยับนะครับต้องมีเป็นร้อยร้อยปีนะครับด้ามเป็นไม้ ไม่ใช่วัสดุที่เป็นงานนะครับ แล้วก็มีรอยแตกแล้วมีรอยแตก นะครับ <coughs> ตรงนี้ดูข้างในกันดีกว่านะครับตรงนี้มีเงินนะตรงนี้ตรงคอนะครับมีเงิน ต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับเพราะว่า ต้องได้รับการซ่อมนะครับ ถอดออกได้ โชคดีนะโชคดีที่ถอดออกได้ เพราะว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่าเก่านะครับเก่า แล้วพอดีว่าด้ามเนี่ยมันแตกนะครับด้ามเป็นรอยแตกอยู่ ที่มีสายสิญจน์ก็เพราะว่า มันแตกแล้วมัน น่าจะจับกับตัว ใบดาบไม่อยู่นะครับ ก็เลยถอดใบออกมาได้ ก็ดีนะครับถอดใบออกมาได้เนี่ยได้เอาไว้ศึกษาด้วย ใบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใบลาวก็จะมี ที่รู้จักก็มีด้วยกันสี่แบบนะครับก็มีใบลาวอัตตปือ นะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะใบลาวอัตตปือ เวียงจันทร์ จำปาสักแล้วก็หลวงพระบางนะครับที่รู้จักนะครับแต่ว่าอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นี้เราเก็บไว้หนึ่งก็คือเราจะได้มีตัวอย่างในการตั้งต้นนะครับ อาจจะเป็นค่ากลางก็ได้หรืออาจเป็นค่าพื้นฐานก็ได้ในการตั้งต้นเพื่อศึกษาหรือว่าเพื่อเปรียบเทียบนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่คิดไปไกลขนาดนั้นนะครับคิดแค่ว่า ซื้อมา เก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันเก่าดีแล้วราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่กันนะครับส่วนของกัน โดยรวมๆแล้วนะครับซื้อมาถามว่าแบบนี้คุ้มหรือไม่คุ้ม ก็แล้วแต่ความพอใจนะครับเราซื้อมาด้วยความพอใจ ซื้อมาได้มันก็คุ้มนะครับลองดูความยาวดีกว่าว่าความยาวนะครับ ความยาวเนี่ยที่ต้องมาวัดความยาวให้ดูเพื่อในการซ่อมนะครับเพื่อซ่อมเนี่ยเวลาที่จะต้องไปหาของหรือว่าอะไรเช่นอันนี้นะครับเราอาจจะไปเปลี่ยนเป็นเขาควายเผือกก็ได้หรือเปลี่ยนเป็น ไม่ได้นะ หรือว่าเราไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นอะไรที่มันได้นะ อันนั้นมันก็จะต้องมีเรื่องของความยาวประกอบนะครับ เพื่อกำหนดงบประมาณ ความยาวนะครับอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ความยาวของด้าม 11 นิ้ว ต่อมาความยาวของใบนะครับ ไม่รวมกันแล้วกันนะครับ เอาตั้งแต่ สะโพกขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ตัวใบดาบเลย7 17 ครึ่ง 18 นะครับ ประมาณ 18 นิ้ว ใบก็ยาวประมาณ 18 นิ้ว นี่ก็ เก็บไว้สภาพเดิมนะครับ อ๋อมันโหสภาพมัน รูโบแล้วนะฮะ รูโบไปเรียบร้อยแล้ว ก็คงจะต้องบูรณะนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ ต้องให้มีทุนทรัพย์นะครับ ที่มากพอที่จะบูรณะให้มันกลับมาเป็นสภาพที่ดี สภาพที่สมบูรณ์นะครับ สภาพเดิมคงเป็นไปไม่ได้ละเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็แกะกล่องนะครับ มา รีวิวกันให้ดูนะครับสำหรับ ดาบลาวนะครับ ดาบลาวจำปาสัก เล่มนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการบูรณะอะไรยังไงต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วถ้ามีขั้นตอนเรื่องของการบูรณะ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเราบูรณะ กันอย่างไร แล้วก็ให้ช่างที่ไหนมาบูรณะนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้อับดุลมีคันดี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ